คนเป็นภูมิแพ้คุณภาพชีวิตแย่ลงจริงหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล จามบ่อย คันตา ผื่นคัน หายใจติดขัด หรือว่าแน่นหน้าอก ล้วนเป็นอาการที่ทำให้ชีวิตเราลำบากขึ้นจริงไหมครับ บางคนอาจจะมีอาการรุนแรงถึงขั้นวิงเวียนศีรษะอ่อนเพลีย หรือหอบหืดกำเริบทำให้รู้สึกเหนื่อยง่าย และไม่มีแรง วิธีการแก้ของคนหลายคนส่วนใหญ่ทำยังไงบ้าง ก็เลือกใช้ยาแก้แพ้ หรือพ่นจมูกเพื่อลดอาการ แต่บางครั้งก็ยังมีผลข้างเคียง เช่น ง่วงนอน ปากแห้ง หรือดื้อยาได้หากใช้เป็นเวลานานๆ วันนี้ผมมีตัวช่วยดีๆ มาแนะนำครับ นั่นคือ Beta X Plus กล่องนี้ Beta X Plus มีงานวิจัยรองรับ และมีรีวิวจากผู้ใช้จริงมากมาย เราลองไปฟังเสียงพวกเขากันนะครับ
เรามีอาการไอแบบผิดปกติไอประมาณ 15 วันอะไอไม่หยุดเงี้ยตอนนั้นมันเหนื่อยมากอะผิวนี่เกรียมหมดเลยเข้าไปในครัวไม่ได้เลยเจอน้ำมันไม่ได้เลยจะไอตลอดเลยก็เลยไปหาหมอฉีดยาแก้ไออะไรเงี้ยแล้วก็ไม่หายหมอก็เอาไปตรวจเจอเชื้อวัณโรคค่ะกินข้าวไม่ได้กินอะไรไม่ได้เลยเรากินเบต้าเอ็กได้ อาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่าที่มันเหนื่อยมันก็เริ่มหายเหนื่อยเหมือนว่าเรามาเจอน้ำมันอะไรเงี้ยเราไม่ไอทุกวันนี้ไม่หอบแล้วอะไรเงี้ยคือมันดีขึ้นเยอะผิวพี่อะจากที่เกรียมไหม้อะมันดีขึ้นดีขึ้นเชื้อวัณโรคไม่มีแล้วค่ะอยากแนะนำให้ลองเปิดใจทานดูค่ะว่าเบต้าเอ็กจะช่วยได้แต่ประสบการณ์ของเราคือดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับจนหายเราก็อยากให้คนอื่นเขาเปิดใจลองทานดูค่ะ <laughs> อยากให้คนอื่นเขาได้ชีวิตใหม่เหมือนเราอะที่เป็นหนักๆ
ไอจนเจ็บหน้าอกเจ็บท้องแล้วซี่โครงอักเสบซี่โครงออกอักเสบข้างซ้ายไปร้านยาไปซื้อยาแก้ไอแล้วเวลานอนหายใจไม่ออกต้องพ่นยาก่อนนอนด้วยนะหมอเขาให้เอาเสมหะไปตรวจ3วันทุกเช้าตรวจหาวัณโรคว่าเราเป็นไหมเพราะเราไอเรื้อรังก็ไม่หายฉีดยาเฉพาะที่ไอเนี่ย5เข็มพอพี่ลองมาทานตัวเนี้ยมันก็ดีขึ้นนะจากที่ว่าไอเราก็ไม่ไอจามตื่นเช้ามาเราก็ไม่จามตาไม่มัวไม่มีน้ำตาไหลเนี่ยไปฉีดยาเข็มนึงเนี่ยพันฝ่าลองกินตัวนี้ดูไหมเพราะว่าเราลองกับตัวแล้วเจ๊ลองกับตัวแล้วแล้วมันหายนะ
วันนี้คุณไม่ต้องเชื่อรีวิวก็ได้นะครับ ผมรู้ว่ามันฟังดูเวอร์แน่นอน แต่คุณสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเพื่อคุณภาพชีวิตของคุณที่ดีขึ้น คนต่อไปที่อาการดีขึ้นอาจเป็นคุณ ผมรอที่จะไปสัมภาษณ์คุณอยู่นะครับ